ยทั้งห้าอารมณ์คือวิตก วิจารปิติสุขเอตกตา นะ แล้วก็ แม่ ดูจากประสบการณ์ของตัวเองแล้วก็ผู้ปฏิบัติ มันก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนที่มาฝึกนะ คือมันจะเข้าสมาธิรอบแรกก่อน เข้าสมาธิรอบแรกแล้วก็ เสร็จจากนั้นก็จะมีการปรับธาตุนะที่แม่เล่าให้ฟังใช่ไหม จริงๆแล้วมันมีความจริงเรื่องหนึ่งนะคือในตัวเราเนี่ยหนูรู้ไหมว่า มันมีภพต่างๆมากมายในตัวเราหนูรู้ไหม มันมีทั้งภพของ อบายมีครบเลยอบายเวลาหนูโกรธเวลาหนูโมโห เวลาหนูไม่ฟังใครเมา อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ตัวเรา บางครั้งภพของเทวดามีไหม มีค่ะ ภพของพรหมคือความสงบนิ่งก็มีแต่ว่ามีไม่มากถ้าเรายังไม่ได้ฝึกใช่ไหมคือสรุปแล้วในตัวเราเนี่ยค่ะ มีวิบากอยู่ในตัวเรา ทั้งหมดเลยค่ะวิบากคืออยู่ในตัวเรา ท่านจึงบอกว่ากายนี้คือกรรมเก่า เนี่ยมันอยู่ในกายเราทั้งหมดเลย แล้ว ความเป็นมนุษย์ของพวกเราอ่ะ ความเป็นมนุษย์นั้นคือเราต้องได้อะไรลูกเราต้องได้ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม นี่คืออัตภาพของความเป็นมนุษย์ ทีนี้สักกายทิฏฐิก็คือความเห็นสักสยะแปลว่าตัวเรา ความเห็นว่ามีตัวเรา คือเราเห็นว่าตัวเราทั้งก้อนคือตัวเราใช่ไหม แต่พอเราปฏิบัติ เราก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วว่ามีตัวเราคือมันบาง บางนี่หมายถึงว่าหนูต้องเห็นหนูเป็นอะไร เป็นเพียงสักว่า ธาตุ ใช่ไหม แม่จึงบอกว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันจึงมีการปรับเหมือนปรับธาตุเนี่ยครั้งที่หนึ่งนะ สัตว์ทั้งสัตว์อบาย ทุติย ทุคติสุคติก็อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ แล้วทำไมเวลาเราทำสมาธิ เราเคยได้ยินว่าการทำสมาธิคือการทำบุญได้สูงสุดใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้เป็นการตัดวิบาก เพราะอะไรอ่ะ ตอนที่เราทำสมาธิเนี่ยจิตเราตั้งมั่น แล้วก็ในขณะนั้นน่ะเราไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยอ่ะ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งอื่นเลยคือไม่มีโลภโกรธหลงในขณะนั้น แสดงว่า ตอนวินาทีหรือเวลาที่หนูจะตัดวิบากได้ ดีที่สุดก็คือตอน ทำสมาธิใช่ไหมเพราะเหมือนเราสงบอยู่กับตัวเอง อย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้อะไรที่จะมาก่อกวนหนูอ่ะ แม่บอกได้เลยว่ามันคือ สัตว์ที่มันตายเกิดอยู่ในตัวหนูอะค่ะ สัตว์ที่มันตายเกิดแล้วมันอยู่ที่ไหนตอนนี้มันปรากฏอยู่ในใจเราใช่ไหมก็แสดงว่ามันอยู่ในตัวเราใช่ไหม คือเรื่องนี้นี่แม่ปิ่นไม่อยู่นะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความจริงที่หากมนุษย์ ยังไม่รู้ภพของตัวเองก็ออกจากภพยังไม่ได้ ภพของตัวเองหนูเคยเกิดมาเป็นอะไรบ้างหนูดูที่ไหน หนูเคยเกิดมาเป็นอะไรบ้างหนูดูที่ไหน ดูที่ใจที่มันขึ้นในปัจจุบันเนี่ยคือภพนี้มันอยู่ในรูปของเราเรียกว่ารูปสัญญา คือมันฝังอยู่ในตัวเรานั่นเอง มันฝังอยู่ในตัวเราเพราะฉะนั้นทั้งดีทั้งร้าย ทั้งสิ่งที่ยินดีสิ่งที่ไม่ยินดีสิ่งที่น่าขยะแขยงทั้งหมดก็คือ กรรมวิบากหรือกรรมพันธุ ที่เราได้มาในอัตภาพนี้เข้าใจไหม งั้นเราไม่ควรที่จะไปรังเกียจใครถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราจะเกลียดใครได้ยังไหม เกลียดได้ไหม เกลียดไม่ได้แล้วลูกมันเกลียดใครไม่ได้นะ มันเหลืออย่างเดียวว่าเราจะทำยังไงให้เราออกจากความทุกข์ที่มีอยู่ ที่มันเกิดขึ้นในภพในใจเรา ทีนี้สิ่งที่ พูดเมื่อกี้น่ะภพที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก สิ่งที่เรารู้สึกใช่ไหม สิ่งที่เรารู้สึกคือเรารู้สึกแล้วว่าสิ่งนี้เป็นตัวเราท่านก็เลยให้เราตัดที่ความรู้สึกนั้น ก็คือไม่ว่าจะรู้อะไรก็ตาม ให้กลับมาทำความรู้สึกอยู่กับตัวเองอันนี้สติสัมปชัญญะแต่สำหรับการเดินทางที่แม่เห็นพวกเราปฏิบัติมามันไม่เพียงพอหรอก มันไม่เพียงพอมันต้องทำอะไรคู่กันไปทำบุญแล้วก็บารมีคู่กันไป ในขณะนั้นคือหนูจะปฏิบัติอย่างเดียวอ่ะมันก็ไม่เคลื่อนหรอกไม่เคลื่อน นอกจากว่าเราจะได้ทำบุญบารมีของเราเพิ่มไปด้วย อย่างนี้นะ ก็คือตอนเช้านี้ แม่เล่าให้ฟังถึงต่อเนื่องจากที่แม่พูดวันนี้ ว่าจริงๆแล้วในตัวของเรามีแต่ภพทั้งนั้นเลยภพที่หนูเคยเกิดตายมาแล้วค่ะ แล้วมันปรากฏขึ้นในตอนเนี้ยทุกภพ เราจะออกจากภพได้เราต้องเห็นก่อนว่าภพนี้มันน่ารังเกียจ หรือเราไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับภพที่เกิดขึ้นในใจ นะตอนนี้เราต้องมีอะไรมีบุญกุศลของตัวเองวันนี้ต้องถามตัวเองว่าเรามีบุญกุศลเพียงพอหรือยัง เราทำความดีเพียงพอหรือยัง ที่เราจะออกจากสัตว์อบายภูมิที่มันติดตัวเราอยู่ใช่ไหมขี้เกียจนี่ของสัตว์อบายภูมิไหม ขี้โมโหล่ะ แล้วอะไรอีก มีแต่ความโลภอยากได้ของคนอื่นล่ะ ก็ของข้างล่างทั้งหมดเลยอะ ทั้งหมดเลย ของข้างล่างทั้งหมดเลยการบวชเนี่ยจึงเป็นการทำตัวเองทำใจตัวเองให้ขาวสะอาดเพื่อออกจากภพของอบาย ท่านจึงพูดว่าการปิดอบาย การปิดอบายเป็นสิ่งที่ มนุษย์ที่สามารถเปลี่ยนภพตัวเองแล้วเนี่ยคือไม่ตกลงไปในอบายเด็ดขาด ปิดแล้วคือรู้แล้วว่า อบายนี้เป็นทางนำไปสู่ความตกต่ำเราไม่ไปทางนี้อีกแล้ว นะ พอมาถึงตรงนี้แล้วจึงรู้ว่าการปฏิบัติ ก็หยุดกับหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ขวนขวายทำในกิจของตัวเองอ้าวอนุโมทนาบุญสำหรับธรรมะเช้านี้ก่อนทานข้าว